นี่คือความลับที่จะทำให้คุณสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณทำค่ะ สิ่งที่คนสำเร็จมีคือ mentor ค่ะ mentor คือคนที่จะมาคอยบอก คอยไกด์คอยมาโค้ชคุณอย่างใกล้ชิด คนที่จะมาเป็น mentor เนี่ยจะต้องเป็นคนที่อยู่ในวงการ คนที่ผ่านประสบการณ์ คนที่เคยทำสิ่งสิ่งนั้นได้แล้ว คนที่เคยทำได้สิบล้าน คนที่เคยทำได้ร้อยล้าน คนนี้เนี่ยเขาทำได้พันล้าน คนที่จะมาฟันธงกับคุณเลยว่า แบบนี้เนี่ยทำได้ แบบนี้อย่าทำนะ การที่คุณมีพี่เลี้ยงหรือ mentor เนี่ยมันรับประกันได้เลยนะคะว่า คุณไม่มีโอกาสที่จะเดินพลาด เพราะเขาจะบอกคุณว่า อย่างนี้คือผิด อย่างนี้คือถูก อย่างนี้คือทำได้ อย่างนี้คือทำไม่ได้ เพราะอะไร ข้อดีของการที่คุณมีพี่เลี้ยง มี mentor มาคอย coaching เนี่ย มันคือการย่นระยะเวลา และช่วยให้คุณนะคะไม่ต้องผิดพลาด พี่หญิงนะคะได้มีโอกาสไปเป็น mentor ให้กับคนที่ประสบความสำเร็จในวงการขายเนี่ยเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณหนุ่ยจารุพันธ์บอสเป้รัตยา ครูแม่จอย และก็อีกหลายๆคนในเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ พี่หญิงไกด์แล้วก็บอกเขาว่า สิ่งที่เขามีสิ่งที่เขาแตกต่าง และทำให้เขาโดดเด่นในตลาดได้เนี่ยคืออะไร เราฟันธงไปเลยค่ะว่า สมมุติว่ามันหนุ่ยจารุพันธ์เนี่ยคนนี้เขาเก่งในเรื่องของการสร้างทีม เขาเก่งในเรื่องของการ train ทีม ปีนี้นะคะตั้งใจที่จะทำยอดขาย ห้าร้อย ล้านเหมือนบอสเป้รัตยาเนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการปิดการขาย ไม่ว่าจะเป็นเคสใหญ่ๆ ปิดทีละล้าน สิบ ล้านเนี่ยเขาทำได้ เราก็บอกเลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยได้เปรียบคนอื่นในตลาด พี่หญิงได้มีโอกาสทำเพจปากเป็นเอก by โค้ชหญิงเนี่ยมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีเต็ม มีนักเรียน มีแบรนด์มาให้ consult การสร้างตัวตนในฐานะของคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ มาสร้างตัวตนในฐานะของคนที่เป็นแม่ทีม เป็นแม่ทัพนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ อยากที่จะมียอดขายหลักสิบล้านหลักร้อยล้านหรือมากกว่านี้ คุณลองดูว่าในวงการในตลาดที่คุณอยู่เนี่ยมีใครเขาทำได้แล้วบ้าง พี่ยกตัวอย่างว่าถ้าคุณอยากที่จะได้กำไรหลักล้านต่อเดือน คุณก็ดูซิว่าแม่ทีมคนไหนที่เขาทำแล้วสามารถสร้างกำไรหลักล้านให้เขาได้ คุณก็เข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับเขา เพราะเขาคือผลลัพธ์ของความสำเร็จที่คุณต้องการ คุณพาตัวเองไปอยู่ใกล้ผลลัพธ์นี้เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณพาตัวเองไปอยู่ใกล้กับผลลัพธ์ คุณจะได้แรงบันดาลใจ คุณจะได้วิธีการ คุณจะได้วิธีคิดและวิธีลงมือทำ การที่คุณไปอยู่ใกล้กับคนสำเร็จ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบเดียวกับที่คุณต้องการ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองไปอยู่ใกล้กับคนที่ล้มเหลว อีกไม่นานคุณก็จะกลายเป็นคนที่ล้มเหลวเพราะคนล้มเหลวจะพาคุณคุยแต่เรื่องลบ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 ชีวิตของคนเรานะคะใครที่คิดลบชีวิตไม่มีทางที่จะบวกขึ้นไปได้เลย แต่ถ้าคุณอยู่ใกล้กับคนสำเร็จเขาจะสอนคุณให้คิดบวกทำบวกทุกอย่างวันนี้คุณอาจจะยังไม่สำเร็จแต่คุณทำซ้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 ำและคุณอยู่ใกล้กับเขา เมื่อไหร่ที่คุณอยู่ใกล้ผลลัพธ์หรือคนสำเร็จเนี่ย คุณจะได้เรียนรู้แล้วหล่อหลอมตัวคุณเองให้คิดให้ทำแบบเดียวกับที่คนสำเร็จผ่านไปสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีคุณจะกลายเป็นคนสำเร็จคนต่อไปของวงการที่คุณอยู่เลยนะคะวันนี้ถ้าหากว่าใครอยากจะประสบความสำเร็จ ในตลาดในวงการที่คุณอยู่ลองดูว่าใครบ้างที่น่าจะเป็น mentor ที่ดีที่สุดให้กับคุณลองไปปรึกษาลองไปเรียนรู้แล้วหาโอกาสพาตัวคุณไปใกล้ชิดกับเขาและพี่หญิงเชื่อว่ามันจะย่นระยะเวลาความสำเร็จให้กับคุณได้เยอะมากแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ